ตอนนี้ 11 นาฬิกาเศษปล่อยแล้วนะครับ ปล่อยจากเชือกฝึกเชือกเรียบร้อยนะครับ นี่คือลุงเขิงคนเลี้ยงนะครับ ปล่อยออกแล้ว วันนี้ปล่อยช้าเนื่องจากว่าฝึกมารยาทพวกเขานะครับ เอาลุงเขิงไปเร็วนะครับ ตัวหน้าไปนำหน้าละ ด้านหน้าจะมีจุดหญ้าให้เขาอยู่ พวกเขาน่าจะ ไปลงแปลงหญ้าตรงนั้นนะครับ นี่คือลุงเขิงตามไปแล้วครับ วันนี้น่าจะง่ายขึ้นนะลุงเขิงเนาะ น่าจะง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามันกลัวไฟละ นะครับน่าจะง่ายขึ้น บางตัวก็ยังไม่รู้ทางออกอยู่นะครับแล้วก็ไล่ออกทีนึงอีกทีหนึ่ง ลงทางไม่ไปกับเพื่อน ไปนะครับ ไปอยู่3-4ตัวยังไม่รู้ทางยังตรงจุดนั้นจะมีไฟนะครับ ไม่มีไฟแล้วมีแต่เชือกกับลวดนะครับ ไปทยอยออกแล้วทยอย ไปแล้ว นะครับ มาดูว่าเขาจะกลัวไฟอีกไหม จะเลี้ยงยากอีกไหมนะครับ เมื่อวานนี้ใส่ไม่ดีวันนี้ก็เลยจัด เวทีให้สักหน่อยนะครับ ฝึกมารยาทให้กลัวเชือกแดง ไปกันแล้วครับ